สวัสดีครับผมสวัสดีครับอาจารย์ก้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์อาร์ต
นี้มาอีกแล้วครับ อี พี ห้า
อี พี ที่ห้านะครับ
โอ้นับไม่ไหวแล้ว
ใช่
นับลืมกันบ้างนะมันหลาย อีพี
<chuckles>
แล้ว โอเค เป็นไงบ้างครับ นี้เป็นมีทั้งครั้งที่แล้วเนี่ย
อืม
มีคอร์ดเพิ่มมาอีกนะ แล้วก็มี pattern การฝึกตีคอร์ด น่าจะเล่นเป็นเพลงได้นะครับนะเริ่มเล่นเป็นเพลงได้แล้วแหละ
อ่ะเป็นเพลงได้แล้วแหละ อืม
เออฝึกสม่ำเสมอทุกวันไหมครับ ฝึกบ่อยๆไหมนะ ถ้าฝึกบ่อยๆเดี๋ยวเล่นต้องเล่นเป็นแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
อย่าเพิ่งไปท้อมันนะครับ พยายามเล่นทุกวันเพลินๆอ่าเพลินๆเหนื่อยแล้วก็พักนะครับนะ
ใช่
ไม่ต้องไปฝืนมันเหนื่อยแล้วก็พักแล้วเราก็กลับมาเล่นอีกนะครับแต่พยายามเล่นให้มันต่อเนื่องสม่ำเสมอทุกวันนะครับนะนั่นแหละ
ใช่ครับ อืม
โอเค วันนี้เข้าเรื่องผมมีคำถามครับอาจารย์ก้อง
อืม ว่าไงครับ
ครั้งที่แล้วอาจารย์ก้องสอนคอร์ดไปเนี่ย หลายคอร์ดเลย เออผมผมว่าเป็นเพลงนะ ทีนี้ผมก็เลยลองไปอยากไปเล่นเพลงอื่นๆบ้าง ผมไปเจอคอร์ด มันไม่เหมือนที่อาจารย์ก้องสอนอ่ะ มันมีเครื่องหมายแปลกๆมันมันอย่างเช่นแบบอย่าง
อ่ะ ยังไงเอ่ย
C ใช่ไหม C แล้วมันมีเครื่องหมายเหมือนแฮชแท็กอ่ะ
อ่า <chuckles> โอเค C แฮช แท็ก <chuckles>
C hashtag อ่ะมันคือแล้วก็แล้วบางทีก็มีเหมือนแบบเอออย่างอย่างอย่างเงี้ยอย่างอะไรนะ
เออ
D ไออย่าง D อย่างเงี้ย แล้วก็มีเหมือนตัวตัว B เล็กอ่ะ
อ่าครับ โอเค อันแรกเครื่องหมายแฮชแท็กเนี่ยคือเครื่องหมาย
มัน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 คืออะไรอ่ะ
sharp
sharp
ใช่ ความหมายเนี่ยมันคือทำให้เสียงสูงขึ้นครึ่งเสียง
อ๋อ อ๋อที่เขาเรียกว่า C sharp A sharp อ๋อไอ
อ่าใช่ C sharp minor F sharp minor ใช่ครับ
เนี่ยไอแฮชแท็กเนี่ยแหละคือ sharp อ๋อ
อ่า ส่วนเครื่องหมายเหมือน B ตัวเล็กเนี่ยคือเครื่องหมาย flat
แฟลต
ทำให้เสียงต่ำลงครึ่งเสียง
ไม่ใช่แบนใช่ไหม
อ่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> อ๋อโอเคแฟลต
<chuckles> เออ ใช่ก็
เออมันต่ำลงครึ่งเสียง
ก็ต่ำลงครึ่งเสียง ลดลงครึ่งเสียงพูดง่ายๆ
อ๋อ
อืม
อ๋อแฮชแท็กเนี่ยคือ sharp
ใช
โอ้โหผมก็นะ
่ <chuckles>
ไปเรียก C hashtag ไอ้ก็งงเอ้ยมันคืออะไรวะ
เออ
C hashtag
ใช่ครับ
อ๋อ C sharp
มันคือการขยับขึ้นมาตาม fret เงี้ย สมมติเรากดตัวเนี้ยเป็นโน้ตตัว
ครับ
C ใช่ไหม ขยับขึ้นมาหนึ่ง fret ก็กลายเป็น C sharp อย่างเงี้ยครับเป็นต้น
ครับอืม
อ่า แต่เวลาจับคอร์ดเนี่ยเราขึ้นแบบนี้ไม่ได้นะ ขึ้นอย่างนี้เพี้ยนนะ
อ๋อ อ๋ออ้าวแล้วแล้ว
C เราไม่ C sharp นะ
อ้าวแล้วจะทำยังไงครับนิ้วนิ้วมันก็ไม่พอดิฮะ
เออ อ่า เราก็ต้องมีตัวช่วย ถ้าอยากใช้คอร์ดเดิมจับเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ เราต้อง
อ่าตัวมีตัวช่วยตัวนี้ครับ
เออ แต่แน
อ่า
น
มันคือ Capo ที่เราพูดถึง
คาโปหรือ เคโปหรืออะไรก็แล้วแต่ตามท้องถิ่นนะนะประเทศนั้นเขาจะเรียกกัน
<chuckles> อ่า ใช่ครับ อ่ะ บางทีดูแบบเนี้ยจะนึกไม่ออก เฮ้ย แล้วมันหนีบยังไงวะ มันดูเหมือนเราจับอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
เวลาจับโดยธรรมชาติถ้าจับอย่างนี้มันก็น่าจะต้องหนีบไปด้านนี้ แต่ไม่ใช่นะครับ
<laughs>
ต้องเอาด้านยาวเนี่ย
ไม่ใช่ นี่ต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ไว้ข้างหน้านะ ทาบกับกับ
นี่
fingerboard นะครับ แล้วก็ทาบลงไป
นี่
เวลาหนีบก็พยายามให้มันชิด ชิด fret ก็ได้ หรือว่าถ้ามันมีแรงเยอะเนี่ยอาจจะไม่ต้องชิดก็ได้นะครับ
อืม เอามั่ง
ต้องลองดู
เอามั่ง
อ่า แต่ว่าเวลาที่เราคาดเนี่ย
โหแข็งแรงแล้วเนี่ย
ให้เราบีบให้มันเกินก่อนนะ แล้วค่อยใส่ลงไป สมมติด้านข้างตรงนี้
อ่าครับ อ่า
แล้วค่อยปล่อยมา ถ้าเกิดว่าเราค่อยๆหนีบเนี่ยแล้วไถเอาไว้เงี้ย สายมันจะเพี้ยน
อ๋อเอาละ
เพราะมันจะไปดันให้สายมันขยับนิดนึง
ครับ
เราต้องให้มันผ่านไปสายไปก่อน แล้วก็ค่อยปล่อยให้มันหนีบทั้งหมด
อืม
อ่าใช่เสียงมันก็จะเปลี่ยนขึ้นมา อย่างเงี้ยติด sharp แล้ว
อ่านี่เป็น C sharp แล้ว
อ่า คือคือเป็นจากเมื่อกี้ E ใช่ไหมสมมติ E minor สามเส้นเนี้ยกลายเป็น E sharp minor แล้ว
อ๋อ
อ่าหรือในความเป็นจริงเนี่ยเขาไม่เรียก E sharp minor เขาเรียกว่า F minor
อ่าโอเคแต่เดี๋ยว
อ่าเพราะว่ามันจะมีโน้ตบางตัวนะครับที่มันอยู่ติดกันบางตัวมันจะมีช่องว่างใช่ไหมอ่ะพอเราได้ปุ๊บเนี่ยถ้าเราจับฟอร์ม C เหมือนเดิมใช่ไหมครับเราได้คอร์ด C
อื
sharp
ม
major ทันทีอ่าแล้วถ้าเกิดว่าจับ A minor ก็กลายเป็น
A sharp minor
ใช่ครับอ่าถ้าจับ F major ก็เป็น
F sharp major
ใช่แล้ว <laughs> ถ้า G ก็เป็น G sharp
G sharp major
อ่าใช่ครับ
โอ้โห
ง่ายไหม
เออ
<laughs>
ดูเหมือนเหมือนอย่างนี้ก็คือเอาง่ายว่าก็แค่คอร์ดที่เรียนไปพอใส่เจ้านี้เข้ามาก็เปลี่ยนเปลี่ยนคีย์ได้หมดเลย
อืม อ่าใช่ครับ แล้วเมื่อกี้ที่ที่ผมพูดทิ้งไว้นิดนึงว่ามันจะมีบางตัวที่มันห่างกันใช่ไหมห่างกันหนึ่งเสียงกับครึ่งเสียงเนี่ยมันคืออะไร
อืม ครับ
อ่าถ้าเกิดว่าเรามองภาพให้เห็นแบบว่าทุกคนน่าจะแบบว่านึกถึงเล่นเปียโนออกเนาะที่มันจะมีสีขาวสีดำนะครับอ่าตรงที่มันจะมีแบบว่าช่วงที่ติดกันเนี่ยคือสีขาวมันติดกัน
ครับ
อันนี้เราเรียกว่าครึ่งเสียง
ครับ
ถ้ามีสีดำขั้นตรงกลางระหว่างสีขาว เราเรียกว่าระหว่างสีขาวเนี่ยคือหนึ่งเสียง
ครับ
อ่าใช่ครับดังนั้นถ้าเกิดว่าผมจะเขียนให้ดูเป็นตัวอักษรแล้วกันเนอะเรียงกันไว้ตามคอกีตาร์ในสายที่สองที่เรายกตัวอย่างกันบน
ครับ
ข้างล่างนี้เลย เราก็จะเรียงมานะครับในเฟสที่หนึ่งเนี่ยเราเห็นเป็นโน้ตตัว C อ่าพอมาเฟสที่สามเนี่ยกลายเป็นโน้ตตัว D เฟสที่ห้าเป็นโน้ตตัว
อืม
E
อืม
อ่าเฟสที่หกเนี่ยเป็น F เห็นไหมอยู่ติดกันแล้วห้ากับหกอ่าเฟสที่เจ็ดเอ้ยเฟสที่แปดนะครับเป็นโน้ตตัว
อ่าอ่า
G เฟสที่สิบเป็นโน้ตตัว A
อืม
แล้วก็สิบสองเป็นโน้ตตัว B
ครับ
อ่าซึ่งสิบสอง สิบสามก็เป็นโน้ตตัว C อันนี้ก็ติดกัน
ครับ
อ่าหรือว่าเป็นสายเปิดตัว B แล้วก็มาตัว C
อ่า
ใช่ครับ แล้วคราวนี้ไอ้ตรงที่มันมีช่องว่างเฟสที่สอง สี่ตรงเนี้ยอ่าถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเป็น sharp มันคือ C ขึ้นมาครึ่งเสียงเป็น C sharp อ่าหรือถ้าเกิดว่าคิดเป็นแฟลตคือจากโน้ตตัว
อืม
D ถอยมาครึ่งเสียงลงมาเป็น D flat
อืม
อ่าหรือว่า D ขึ้นมาเป็น D sharp หรือ E ถอยมาเป็น E flat
อ๋อก็คือเอาง่ายว่า sharp กับแฟลตเนี่ยในบางบริบทมันก็คือตำแหน่งเดียวกันแหละแต่ชื่อไม่เหมือนกันก็คือ
อ่าใช่ ในช่องนี้มีสองตัว
ถ้าเรานับไปข้างหน้า ถ้าเรานับไปข้างหน้าอย่างเช่น
อืม
C
เป็น C sharp
นับไปข้างหน้าก็เป็น C sharp
ใช่ครับ
แล้วต่อไปก็เป็น D แต่ถ้า D เนี่ยนับล่นลงมาข้างหลัง
ก็เป็น D flat
ก็จะเป็น D flat
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆก็ D flat กับ C sharp เนี่ย
อ่ะเป็นเสียงเดียวกัน
มันคือตัวเดียวกัน ขึ้นอยู่กับเรานับไปข้างหน้าหรือลงมาข้างหลัง
ใช่ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะอิงกับทฤษฎีนะครับ ยังไม่ต้องไปซีเรียสมาก
อืม
อ่าคือถ้าเกิดว่าบางคนยังงง เอ๊ะ แล้วจำเป็นชื่ออะไรดี อ่ายังไม่ต้องสนใจครับ
อืม
ดูแค่ว่าคอร์ดเขาเขียนเป็นคอร์ดอะไร เราก็แค่
อ่า
จับให้ตรงตามช่อง อ่า
แต่ประเด็นคือมันไม่ใช่เครื่องหมายแฮชแท็กนะครับ มันคือเครื่องหมาย sharp นะครับ
อ่าใช่
ไอ้ที่ผมเรียกตอนแรกกันเรียกแค่แบบบางคนก็ไม่รู้จริงๆอะนะ
ใช่ครับ อืมใช่
บางคนก็คือไม่ไม่เคยเล่นดนตรีมาเลย เขาเคยเห็นในเครื่องหมายเนี้ยเล่นโซเชียลมีเดียบ่อยๆ
อ่า
เฮ้ยแฮชแท็ก
อืมใช่ครับ
มันคืออะไรอ่ะบางคนไม่รู้อะไรอย่างเครื่องแฟลชอย่างเงี้ย บางคนที่ไม่ได้เรียนดนตรีเขาก็ไม่รู้จริงนะครับว่าแฟลชเป็นไง
ใช่ อ่า
นี่ยังมีอีกหลายเครื่องหมายนะจริงๆเนาะแต่นี่เอามาแค่นี้ก่อน
ใช่ครับ เรามาทีละนิดทีละนิด
ทีละนิดทีละนิด
อ่ะ สำคัญสุดวันนี้คือเราพูดถึงไอ้ตัวนี้
Capo
อ่าใช่ครับเพราะว่ามันจะมีเวลาเราไปดูคอร์ดเพลงในเว็บเนอะอ่ะเอาจากสมัยนี้อ่ะเราจะแบบว่าไปหาเพลงเล่นเนี่ยเราก็มักจะดูตามเว็บไซต์ต่างๆใช่ไหม
อืม อืมอืม ครับ
บางทีเนี่ยเขาจะเขียนคอร์ดเอาไว้ C A minor F G แล้วเขาก็วงเล็บข้างบนว่า
อืม อ่า
Capo สาม
Capo สาม
อ่ะความหมายมันคืออะไร
หมายความว่า เออ
อ่ะความหมายมันคือให้เราเอาไอ้ตัวนี้ครับไปหนีบตรงเฟสที่สาม
หนีบที่เฟสสาม
อ่าแล้วเราก็เล่นคอร์ดเหมือนเดิมคือ C A minor F G
ก็คือจับตามรูป
เหมือนเดิมเลย
คอร์ดเลย
เหมือนที่เราเคยกดตรงสายนี้เลยเฟสที่หนึ่งก็กลายเป็น C A minor F G อ่ะแล้วมันต่างกับตอนที่ไม่คาดไหมอ่ะมาลองฟังมันคนละเสียงกันเลย
อ่า
อันนี้คือ C
อ่า
A minor F
อ่า
G
อ่าอาจารย์ก้องแล้วสมมติว่า เนี่ยลองจับแบบเนี้ยแต่เอาแบบว่าเฟดสมมติเราเขาต้องคาด
อืม
Capo สามใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วแล้วเราจับตำแหน่งเนี้ยแต่ลองไม่คาด Capo อะฮะ
อ่าเราก็เหมือนกับเอานิ้วชี้เราคาด Capo ไว้ก็ได้ครับ
ไม่มันสมมติมาเสียงมันจะต่างกันไหมครับ
อ่ะเสียงมันคนละเรื่องเลยสมมติ C นี้ใช่ไหม
อ่า เฮ้ย ฮะไม่ใช่แล้วใช่ไหม
มันเพี้ยนหมดแต่คอร์ดนี้ไม่เพี้ยนนะ
เพี้ยนหมดอ่า อ่า
มีคอร์ดเดียวที่ไม่เพี้ยน
เพราะมันจับสามเส้นเลย
เพราะมันกดสามเส้นใช่ครับ อันนี้ก็ยิ่งเพี้ยนใหญ่เลย
อ๋อ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยก็คือมันเอาง่ายๆอ่าคาดปุ๊บ
อ่า พอเราเอา Capo มาคาดปุ๊บ มันก็จะ
กลับมาไทล็อก
เป็นเสียงที่โอเค อ่ะ
มันเหมือน
ตรงนี้แหละที่เราเคยบอกว่าไอ้คอร์ด progression มันคืออะไร
อืม
ถ้าเกิดว่าเราเรียกเป็นตัวเลขนะครับ อันนี้มันคือ หนึ่ง หก สี่ ห้า อ่าแล้วเวลาที่เราคาด Capo ไปเนี่ย มันคือการเปลี่ยนคีย์ไปเรื่อยๆ แต่เราใช้ตัวเลขเดิม
อ๋อเลขเดิม
ใช่ครับ เราก็ได้ว่าทางคอร์ดเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนคีย์ ซึ่งบางครั้งมันสามารถใช้ในการเปลี่ยนคีย์แบบว่า เพลงผู้ชายเป็นผู้หญิงร้อง
อ
หรือเพลงผู้หญิงเปืลี่ยนเป็นผู้ชายร้องอะไรอย่างเงี้ย
ม ใช่เพราะว่าผู้หญิงผู้ชายบางทีเสียงก็สูงต่ำไม่เท่ากันนะครับเนาะ
อืม อ่าเล่นเสียงไม่เท่ากัน บางทีมันจะร้องยากแต่ว่าผู้หญิงจะได้เปรียบ
อืม
ร้องเพลงผู้ชายเล่นเพลงร็อกเนี่ยค่อนข้างง่ายบางทีไม่ต้องเปลี่ยนคีย์
อ่ามันเสียงสูงเออ
<laughs> เพราะผู้ชายเสียงร้องสูงอยู่แล้ว ผู้หญิงก็ร้องได้พอดีเออ
แต่ แต่เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันใน
ใช่
ครั้งต่อต่อไปในเชิง
อ่ะค่อยๆไปเรื่อยๆครับ แล้วเดี๋ยวมันจะไปถึงเอง
อ่า มันเป็นเรื่อง เชิงทฤษฎีเนาะแต่ตอนนี้เรายังไม่ต้องสนใจมาก
อืมใช่ รู้เพิ่มทีละนิดว่าวันนี้ไอ้นี่ใช้ทำอะไร
ทีละนิด ใช่
อ่า
ก็เอาง่าย
สำคัญสุดคือเวลาไปเจอคอร์ดในเว็บไซต์ แล้วเขาบอกว่าคาด Capo เฟสที่เท่าไหร่เราจะดูว่าอ๋อเอาไอ้ตัวเนี้ยไปคาดตรงนั้น
อืม
แล้วก็เล่นชื่อคอร์ดตามนั้นได้อืม
อย่างงี้ผมเข้าใจถูกไหม จริง ๆ แล้วพอเราคาดเนี่ย มันก็เหมือนกับไอ้ตัวเนี้ยมันร่นเข้ามา
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ เนื้อมันเหมือน
อืม
ถ้าเราไม่คาดเลยมันก็เหมือนกับเนี่ย มันคือ Capo มันคือนี่
อ่า
แต่พอเราคาดตรงนี้ปุ๊บ
ใช่
มันเหมือนไอ้ ไอ้ nut ตรงเนี้ย ก็มันมาอยู่ตรงนี้แทน
ใช่ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราใช้นิ้วชี้เรากดแทนเนี่ยมันก็ได้ฟอร์มคอร์ดอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันอย่างเช่นนะสมมติว่าผมกดเป็นแบบนี้
อา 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 แต่มันก็ดูยากขึ้นเนาะ
ใช่เสียงเดียวกันแต่ว่ามันจะยากกว่าการที่ใช้ Capo
มันดูยากขึ้น อืม มันมันอา มันใช้ มันใช้วิธีนิ้วเยอะมันใช้ยาก
อ่าใช่แต่ถ้าเกิดว่า คนที่เขาเล่นไปนานๆแล้วครับบางครั้งเขาเปลี่ยนแบบนี้ได้เลย
อา
ไม่จำเป็นต้องใช้ Capo มาช่วยอ่า
ครับ โอเค
อ่าคราวนี้ไอ้สิ่งเนี้ยมันสำคัญสุดมันไม่ใช่แค่ทำหน้าที่แบบนี้นะ
ครับ
บางครั้งเขาต้องการเสียงสายเปิดจริงๆไม่ใช่แค่การเปลี่ยนคีย์
อ๋อ อา
มันก็จำเป็นต้องใช้อยู่
อย่างพวกเพลงคันทรี
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม?
ใช่บางทีเขาต้องการ pattern แบบนั้นน่ะแต่ว่าเขาต้องการให้เสียงมันอยู่ตรงเนี้ยมันไม่สามารถเปลี่ยนนิ้วได้มันต้องใช้นิ้วเหมือนเดิม
อา เปลี่ยนได้บางที กดก็ยาก
ใช่ครับอ่าก็ต้องใช้นิ้วเดิมแล้วนั้นเราต้องใช้
นะ
Capo มาช่วยในการเล่นแบบนี้
อา ไม่เป็นไร
อ่าซึ่งดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ไม่ได้ประโยชน์แค่ว่าเปลี่ยนคีย์ให้มันเล่นง่ายนะ
เปลี่ยนคีย์อย่างเดียว มันเป็นเรื่องของ
มันสามารถแบบว่าให้ได้เสียงแบบที่เขาต้องการด้วยอืม
เทคนิค อา ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาว่าในคลิปต่อไปนะ
ใช
เดี๋ยวเก่ง
่
ๆ ขึ้น เดี๋ยวก็จะรู้เรื่องนี้เอง
ใช่ครับ
นะครับ ทีนี้ถามจารย์ก้องนะครับ ไอ้คา ไอ้ Capo หรือ Capo เนี่ย เราซื้อได้ หาซื้อได้ทั่วไป
ใช่ครับ
ตามร้านขายเครื่องดนตรี
ใช่หรือว่าจะแบบว่า
เดินไปถาม
search เข้าไปตามเว็บขายก็ได้มีเยอะมาก
เออ เดินไปถามพี่พี่ครับซื้อ
เออ
Capo เดี๋ยวพี่เขา
เออ
จัดการให้ทีนี้ราคาถูกราคาแพงรูปทรงมีผลไหมครับ?
ใช่ เอาจริงๆนะผมไม่ค่อยรู้ใช่
อ๋อ
คือแต่ว่ารู้ว่ามันมีเยอะแต่ปกติส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้
อา ไม่ค่อยใช้
เพราะว่าแนวที่เล่นเนี่ยเราไม่ค่อยได้เล่นสายเปิดอ่ะอันนี้คืออย่างแรกนะแล้วเวลาที่ทำโทนเนี่ยใช้วิธีการแบบเปลี่ยนคีย์เองมันบางทีมันมันสะดวกกว่า
อา สะดวกกว่า
ในหลายๆอย่างอ่าใช่แต่ถ้าเกิดเป็นแบบว่าคนที่เขาใช้สายเปิดเยอะๆเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันสำคัญมาก
อา อา ครับๆ
อืม
อืม แต่จริง ๆ Capo มันก็จะมีหลายรูปแบบนะครับเนาะ มันจะมีแบบว่า
ใช่
มันจะมีแบบแล้วแต่เทคโนโลยี ตัวแพง
อ่า
ๆ ก็จะเป็นเทคโนโลยีแบบว่าติดง่าย ลื่นง่าย เปลี่ยนง่าย ลื่นไหลมือเดียวได้เลย
ใช่ แล้วมันมีถึงขนาดที่ว่าเลือกกดบางสายด้วยนะ
อืม อา มีเขาเรียกว่า
อ่า
Partial อา
อืมแบบว่ามาคาดนี้แต่ว่าไม่ได้กดทุกเส้นกดแค่บางตัวเพื่อให้ได้เสียงสายเปิดกับโน้ตที่ต้องการแบบเนี้ยอ่า
Partial ครับ Partial Capo อย่างเช่นว่า เลือกกด กดเฉพาะสาย หนึ่ง สอง สาม ให้มันบีบไว้
อืม
อา Partial Capo
หรือบางทีแบบว่ากดเฉพาะสายห้าสายสาม <laughs> ได้หมดนะครับ
อาโอ้โฮ อันนั้นก็โหดเกิน มีครับ มีๆ
อ่า
ๆ เราซื้อตาม eBay มีขาย เมืองไทยไม่ค่อยมี
ใช่ครับ
แต่ถ้าหาซื้อตาม eBay จะมีเยอะ
อ่ามันเหมือนเป็นการช่วยแบบสร้างการ tuning กีตาร์ที่แบบ
ใช่
เปลี่ยนไปนะเปลี่ยน sound
ส่วนใหญ่พวก พวก Fingerstyle นิยมใช้นะครับนะ
ใช่ครับ อืมเพราะว่าเขาเล่นตัวเดียวไงทั้งเบสทั้งคอร์ดทั้งเมโลดี้อ่า
โอเค อาใช่ๆ โอเคครับ โอ้โฮ วันนี้ก็ได้รู้จัก Capo นะครับ
ใช่
ก็อาจจะแบบ
ถึงแม้ว่าเราจะพาไปไกลไปหน่อย แต่ว่าไม่ต้องไปซีเรียสฟังสนุกๆนะครับ
ไม่ต้องซีเรียสครับฟังสนุก
อ่าแค่รู้ว่าถ้าเราเห็นในคอร์ดเขาเขียนว่า
ๆอืม
บอกว่า Capo สาม ความหมายคือเฟสที่สาม ถ้า Capo ห้าก็เฟสที่ห้า
ใช่
แค่นั้นเอง
ใช่อย่างน้อยคือมันเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยทำให้เราง่ายขึ้นเนาะ
อืม ใช่ สำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นกีตาร์เนี่ยช่วยได้เยอะ
ครับ อามือใหม่นี่ได้เยอะเลย
บางทีแบบว่าอยากจะแบบเล่นเพลงเนี้ย แต่ว่าแบบเฮ้ยเพื่อนร้องไม่ได้อะหรือบางทีว่าเฮ้ยคอร์ดนี้มันยากอะ
โอ้คอร์ดจำเออ มันยากอะ
เรากด transpose key ในเว็บแล้วอะ แล้วทำยังไงดีนะ ให้มันแบบ
อา
เล่นได้เป็นเพลงคีย์เดิม อ่า เราก็แค่ไป transpose ให้มันเป็นคีย์ที่ง่ายใช่ไหม เราเห็นคอร์ด เอ้ย คอร์ด C แม่งเล่นง่ายแล้ว แล้วแบบเราก็ไปดูว่า Capo ค่าช่องที่เท่าไหร่อ่า
อา
ก็ได้เหมือนกัน
สมมุติ สมมุติว่าเพื่อนร้องเพลง โอ้โฮ เพื่อนร้องไม่ได้เสียงต่ำไป เราติดเลย
อืม
ติดติดปุ๊บแล้วแล้วเราเล่นเหมือนเดิม
อ่าแล้วเล่นเหมือนเดิม
เฮ้ย ร้องได้ยัง ยังไม่ได้ เลื่อนมา เลื่อน ร้องได้ยัง เลื่อน
<laughs> เออ
อาจนเจอ
<laughs> หรืออาจจะงง <laughs> เล่นไม่ได้เลย
<laughs> เอ อ อาจจะไม่ได้เลยนะ
ร้องไม่ได้เลย
อันนี้ก็นะ
เออ
ว่าไป โอเค โอ้โฮ ผมว่าอันนี้ อันนี้ดีนะ คลิปนี้ได้ประโยชน์เลย
อืม ก็ใช้ได้ Capo เอาไปใช้ยังไง
โอเค ใช่ งั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ก้องขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับเทคนิคดีๆ
ครับผม อ่ายินดีเลย
แล้วก็เรื่อง Capo นะครับ แล้วเรามาดู เดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันในสัปดาห์หน้าหรือคลิปถัดไปนะครับว่า
อืม
อ่า เราจะมีบทเรียนเรื่องอะไรต่อไป แต่อย่าลืมนะครับว่าผม
ใช่
เราเน้นกันทุกวันว่าเล่นสม่ำเสมอนะครับเล่นสม่ำเสมอ
ใช่ครับ
ฝึกซ้อมสม่ำเสมอ
อา แบบสนุก ๆด้วย
สนุกสนุก ไม่ต้อง ไม่ต้องเครียด
<laughs>
แล้วก็ไม่ต้อง
เออ
แบบว่าถ้ามันเจ็บนิ้วเราก็ต้อง เราก็พักบ้างครับไม่ใช่แบบว่า
อืม
โอ้ หักโหมจนกระทั่งแบบนิ้วเราเจ็บเสียสุขภาพ
อา
เสียสุขภาพจิตด้วย บางทีนิ้วเจ็บนะพานไม่อยากเล่นเลย
<laughs> อา
เราก็ค่อยๆไปครับ แต่แค่ว่าพอเราหายเจ็บปุ๊บ เราก็กลับมาเล่นมันอีก อย่างที่อาจารย์ก้องเคยบอกว่าวันละสิบนาทีก็ได้
เออใช่
แต่ว่าพักปุ๊บแล้วกลับมาเล่นอีกตอนเย็นสิบนาที
อามันก็ยิ่งเป็นเร็วขึ้นแค่นั้นเอง
เล่นไปแล้วหรืออยากจะเล่นเร็วกว่านั้นก็
อืม เล่นมันทั้งวันเลยครับ <chuckles>
เล่นเยอะกว่านั้นเออ เล่นมันทั้งวันเลย
อ่า ถ้าเกิดว่าใครแบบว่า เฮ้ย มันเจ็บนิ้วแต่ยังพอทนได้ก็เล่นซ้ำไปก็ได้
ใช่
พอถึงจุดหนึ่งเดี๋ยวมันจะหายเอง
ครับ
อ่า แต่ว่ามันก็มีจุดที่ไม่หายนะ อย่างเช่นถ้าสายแข็งเกิน
มี อา
หรือว่าสายสูงเกินมากๆ อันเนี้ยเราจำเป็นต้องแบบว่าเป็นเรื่องอุปกรณ์ต้องหาผู้ช่วยทำให้มันเล่นง่ายขึ้นอา
ต้อง ไปไปหาพี่คนขายที่ร้านนะ
<chuckles>
<laughs> พี่ใจดีพี่คนขายดนตรีส่วนใหญ่ใจดี
อาใช่ครับ อืม
ร้านขายเครื่องดนตรีเนี่ยใจดีครับ
เออ
พร้อมให้คำแนะนำ
ใช
ติดต่อ่พี่เขาได้เลยครับ ร้านใกล้บ้าน
เออ ใช่ ร้านไหนก็ได้ครับ
<laughs> ร้านไหนก็ได้ใกล้บ้านพี่ใจดีทุกร้านเลยครับ
อ่าเพราะว่าเราไม่มีอะไรที่ร้าน
<laughs> เราไม่มีสปอนเซอร์ <laughs> โอเค แล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ก้องอีกทีนะครับ
ครับผม
ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณหลายครั้งแล้ว
<laughs>
โอเค จะไปสักทีก็ไม่ได้ไปนะไม่จบสักทีครับ
อาไม่จบสักทีครับ อา
และครั้งหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ และอย่าลืมนะครับ เล่นกีตาร์สนุกต้องสนุกดีกีตาร์
อา ใช่ครับ
ครับ โอเค บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ก้องครับ
สวัสดีครับ